โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าพายุฝนเข้าไปในทันทีครับสำหรับความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราครับ นี่คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อม มื้อแรกของทีมช้างศึก ซึ่งเกิดขึ้นที่ประเทศศรีลังกาครับ บอกได้เลยว่าระหว่างการฝึกซ้อมอยู่เนี่ย โอ้โห ฝนตกกระหน่ำแรงสุดๆครับ ตามรายงานที่ออกมาครับตัวของแอนโทนีฮัสซันเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าต้องเจอกับการแก้สถานการณ์เฉพาะหน้า ฝนตกหนักเหลือเกินครับ เล่าแบบนี้ก่อนนี่ครับ ไปซ้อมกันที่ศรีลังกาครับ นี่คือทางเข้า เรียกได้ว่า บรรยากาศได้อารมณ์มากครับ นี่ฮะ นักฟุตบอลทีมชาติไทย ก็อย่างที่บอกว่าการไปซ้อมในต่างแดนน่ะมันไม่ได้สะดวกสบายครับ ดังนั้นการเตรียมตัวที่ประเทศไทยซ้อมไปก่อนสำคัญกว่านะครับธีราทรกับชนาธิปก็เดินคุยกันมา ก็เป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับ ก็รายงานบอกว่าที่ศรีลังกาอากาศร้อนๆชื้นๆนะครับ คล้ายๆบ้านเราเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะมีผลกระทบกับนักฟุตบอลของเราสักเท่าไหร่ แต่ทางเดินนี่เรียบเรียบดีนะฮะ <laughs> เรียกว่ายังเป็นทางลูกรังอยู่เลยครับ แล้วก็การฝึกซ้อมนะครับ อันนี้ต้องชื่นชมนะครับ สนามหญ้าที่ ได้ซ้อมมื้อแรกของทีมชาติไทย ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเค ก็รายงานบอกว่าอาจจะแข็งๆหน่อย ดินเหนียวๆหน่อยนะครับ แต่ก็พอพอถูพอไถครับ ข้อมูลรายงานครับว่าการซ้อมมื้อแรกของทีมชาติไทยเนี่ยเน้นไปที่เรื่องของการปรับสภาพร่างกายมากกว่าครับ เพราะว่า ต้องเดินทางไกลนะครับ แล้วก็ เรียกได้ว่าตัวของแอนโทนี ฮัสซันนะครับ เน้นย้ำให้นักเตะทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพให้ดีด้วย เพราะว่าการเปลี่ยนเรื่องของสภาพอากาศจากประเทศไทยไปศรีลังกาแบบฉับพลันเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังพิเศษ รวมไปถึงเรื่องของอาหารการกินนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าฝั่งเอเชียใต้เนี่ยก็จะกินแตกต่างจากบ้านเราซะหน่อยนะครับ เขาจะเน้นโรตีกับเครื่องเทศซะหน่อยนะครับ ไทยเราก็อาจจะต้องปรับตัวในเรื่องของข้าวนะ แต่ผมเชื่อว่าอาหารไทยก็ยังมีขายกับศรีลังกานะครับ โดยครับ จูสเบลครับ เรียกว่าปรับตัวให้คุ้นเคยนะครับกับ สภาพพื้นนะครับ ซึ่งซึ่งอันนี้ไม่ใช่สนามแข่งนะ สนามแข่งอีกที่หนึ่ง แต่ว่าสนามซ้อมเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่พอสมควร โดยนอกเหนือจากนี้สิ่งที่น่าจับตามองของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะครับ คุณผู้ชมก็คือเรื่องราวนะครับของการเตรียมตัวแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะซ้อมวันที่ สิบหก พฤศจิกายน แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนก็จะซ้อมแบบ Official Training นะครับ ไปซ้อมที่สนามแข่งขัน รายงานบอกว่าข่าวดีก็คือ ทีมไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่า นักเตะตัวหลักๆนะครับ ก็กลับมาฟิตสมบูรณ์หลังจากผ่านเกมอุ่นเครื่องนัดแรกกับสิงคโปร์ที่ผ่านมานะครับ นี่ฮะระหว่างซ้อมอยู่ฝนเข้าพายุแรงอย่างหนักฮัสซันเองก็บอกซ้อมเลยซ้อมต่อครับ แล้วก็ทำให้เกิดภาพบรรยากาศนี้ครับ พายุฝนตกลงมาอย่างหนักครับคุณผู้ชมคือต้องบอกแบบนี้ว่า สภาพอากาศที่ศรีลังกาคล้ายๆบ้านเรานะครับร้อนจัดๆแล้วก็ หลังจากนั้นฝนก็ตกลงมากำลังซ้อม เรียกเล่น small size game กันอยู่นะครับก็ต้องมีการปรับแผนปรับกลยุทธ์คือต้องระวังในแง่ของสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า อากาศแบบนี้เนี่ยนะครับก็ต้อง ระมัดระวังนะครับไม่ให้ป่วยหรือไม่สบายได้นะครับซึ่งก็เป็นอัปเดตล่าสุดของทีมชาติไทยเรานะครับที่ซ้อมนะครับครั้งแรกที่ผ่านมาโดยการฝึกซ้อมในครั้งนี้นะครับได้รับเกียรติจากเบนจามินเจมส์เดวิสนะครับกองกลางจากสโมสรอุทัยธานี F C ที่ออกมากล่าวถึงความพร้อมของทีมว่าทุกคนเนี่ยมีความล้าจากการเดินทางแต่เราต้องโฟกัสเกมให้ได้มากที่สุดเพื่อเตรียมทีมให้พร้อมในเกมนี้การทำงานกับโค้ชฮัสซันทุกคนพยายามเรียนรู้จากโค้ชในเรื่องของแท็กติกนะครับ ขณะที่วาริชชูทองครับแบ็คขวาจากสโมสร บี จี ปทุมก็บอกว่าดีใจและก็ตื่นเต้นที่ได้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งนี้ผมเคยร่วมงานกับโค้ชฮัสซันมาแล้วที่ บี จี เรื่องที่ปรับเป็นการปรับตัวเข้าหารุ่นพี่มากกว่าพวกพี่ๆก็ให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือพื้นสนามที่ศรีลังกาค่อนข้างแข็งหญ้าก็เป็นใบใหญ่ด้วยต้องปรับกับ สภาพสนามและก็สภาพอากาศเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
Learning how to play against them to win the game.
ก็ผู้เล่นตัวศรีลังกาค่อนข้างตัวใหญ่ครับ แล้วก็ส่วนมากจะเล่นบอล direct โยนยาวซะมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กำลังเรียนรู้วิธีการกำลังศึกษาครับ แล้วก็เพื่อเอาไปปรับใช้ในเกมจริง
เป้าหมายของเบนในเกมนี้
What's your goal for this game?
Uh, do my best and win the game.
ทำให้ดีที่สุดครับ แล้วก็คว้าชัยชนะ เอาสามแต้มกลับประเทศไทย
มีแฟนบอลจากประเทศไทยมาเชียร์ในเกมนี้อยากให้เบนพูดถึงพวกเขาเหล่านั้นหน่อยครับ
ก็ so for this game you have a fans from Thailand attend the match, so please.
Uh, thank you for traveling all this way to support us. We will do our best and look forward to seeing you.
ก็ขอบคุณทุกคนที่จะเดินทางมาเชียร์ครับ จะทำให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณทุกคนครับ
แทนครับรู้สึกไงบ้างครับหลังจากที่รู้ว่าตัวเองมีชื่อติดทีมชาติ
ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับ ที่ได้ติดทีมชาติชุดใหญ่
การทำงานกับโค้ชฮัสซันเป็นไงบ้างครับ
ก็ผมเคยร่วมงานกับแกที่ บี จี มาแล้วก็ แต่ก็เรื่องที่ปรับก็ ปรับเข้าหารุ่นพี่มากกว่า
แล้วรุ่นพี่ได้มีการแนะนำหรือว่าพูดคุยอะไรเกี่ยวกับการทำงานในครั้งนี้บ้างไหมครับ
ก็พวกพี่เขาก็แนะนำดีครับ ก็ นิสัยดีทุกคนครับ
เอ่อสนามซ้อมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับที่เราได้เห็นก่อนที่จะต้องเจอศรีลังกาเพราะว่าเวลาเตะมันก็ค่อนข้างเร็วเหมือนกัน
ผมว่ามองว่าแบบพื้นสนามแข็งแล้วก็หญ้าใบใหญ่ด้วย ก็ต้องปรับสนาม
กกังวลไหมเพราะว่าปกติจะเล่นแบบค่ำๆใช่ไหมหกโมงทุ่มนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าศรีลังกาคือเขาเตะค่อนข้างจะแดดออกแรงเหมือนกัน
ก็ ต้องต้องดูอีกทีเพราะว่าวันนี้ฝนมันเหมือนจะตกอากาศมันก็ดีอยู่ครับ
อ่าศรีลังกาชุดนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เห็นเขาโอนสัญชาติมาเยอะก็ ก็เราก็ต้องเขามี รูปร่างที่สูงใหญ่แข็งแรงครับ ก็ ก็ต้องเบียดชนะให้ได้
ตั้งเป้ากับเกมนี้ยังไงบ้าง
ก็ตั้งเป้าสามแต้มอย่างเดียวครับ เอากลับบ้าน
อยากพูดถึงหรือว่าสื่อสารอะไรไปถึงแฟนบอลที่เดินทางมาเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์ในสนาม แล้วก็แฟนบอลที่ชม ผ่านออนไลน์นะครับ ก็ฝากเชียร์ทีมชาติไทยกันเยอะๆครับ
สำหรับทีมชาติไทยครับจะมีคิวฝึกซ้อมอีกหนึ่งวันก็คือพรุ่งนี้ครับ สิบเจ็ด พฤศจิกายนก่อนที่จะลงสนามเจอกับทีมชาติศรีลังกาในการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่ม ดี ศรีลังกาอันดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ของโลกนะครับแข่งขันที่สนามโคลัมโบเรสคอร์สสเตเดียมในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีต่อไปครับคุณผู้ชมประเด็นที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีรายงานออกมานะครับว่า สิ่งหนึ่งที่เป็นทีเด็ดของศรีลังกาในครั้งนี้ก็คือสนามแข่งของพวกเขานะครับตามรายงานที่ออกมาเนี่ย ทางฝั่งของศรีลังกาเนี่ย จะใช้สนามที่มีชื่อว่าโคลัมโบเรสคอร์สสเตเดียมนะครับเป็นสังเวียนเจอกับไทยในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สนามที่เขาใช้แข่งขันเนี่ยนะครับสร้างเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เป็นสไตล์ colonial ใช้เป็นสนามแข่งม้าในยุคอาณานิคมอังกฤษนะครับแล้วก็ยังเคยเป็นสนามบินชั่วคราวช่วงสงครามโลกครั้งที่สองด้วยนะครับโคลัมโบเรสคอร์สสเตเดียมเนี่ยอยู่ในโคลัมโบเรสคอร์สสปอร์ตคอมเพล็กซ์ครับศูนย์กีฬาครบวงจรซึ่ง main stadium นะครับก็เป็น ปรับที่นั่งนะครับคล้ายๆสนามแข่งม้าก็เป็นสนามแข่งม้าเลยล่ะนะครับแล้วก็สามารถแข่งรักบี้ระดับนานาชาติช่วงปี สองพันสิบ รวมไปถึงใช้แข่งขันฟุตบอลด้วยนะครับโดยมีอัฒจันทร์ฝั่งเดียวนะครับอัฒจันทร์หลักเนี่ยมีสองชั้นแบบซ้อนกัน แล้วก็หลังคาเนี่ยมีเสาค้ำตามสไตล์อังกฤษความจุประมาณ หนึ่งหมื่น ที่นั่งนะครับก็ให้อารมณ์เหมือนเชียร์ม้านะครับดูบอลไปด้วยอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของเขาคือตรงมองไกลๆเนี่ยจะมีเหมือนที่กั้นเป็นสังกะสีนะครับรอบด้านเลยทีเดียวผมเล่าถึงเรื่องสภาพสนามให้ฟังก่อนเพราะว่าสนามแห่งนี้เนี่ยรายงานบอกว่าสนามแข็งมากนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าสามารถปราบคู่ต่อสู้ในกลุ่มหมดแล้วนะครับไต้หวันก็โดนล่าสุดเติร์กเมนิสถานที่ว่าแน่ๆเนี่ยก็โดนเหมือนกันนะครับโดนมา หนึ่งศูนย์ ดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่จะต้องทดสอบเลยเพราะว่านอกเหนือจากเรื่องของสนามแข่งขันที่ดูจะเป็นอุปสรรคแน่ๆนะครับสภาพอากาศด้วยนะครับชัดเจนเราเล่นๆอยู่เนี่ยนะครับเวลาแข่งของการซ้อมเนี่ยอยู่ดีๆพายุฝนก็ตกลงมาก็น่าจะเป็นบทพิสูจน์ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราครับว่าจะผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้หรือไม่สนามไม่ใช่ข้ออ้างครับหลักสำคัญมันอยู่ที่กลยุทธ์ของทีมชาติไทยเราครับว่าจะ ใช้กับศรีลังกายังไงนะครับคือจะมาอ้างเรื่องสภาพหญ้าใบใหญ่ดินแข็งสนามไม่พร้อมมันก็ไม่ได้ครับทุกอย่างเนี่ยนักเตะเราก็ต้องปรับตัวนะครับแล้วก็เล่นให้เข้าแท็กติกให้ได้สำหรับมุมผมนะเอาจริงๆหลังจากที่ได้ดูฟอร์มการอุ่นเครื่องในนัดแรกอ่ะผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะว่าทีมชุดนี้มีดีในแง่ของประสบการณ์ผู้เล่นนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเกี่ยวกับการ ยืนระยะนะครับแล้วก็ผ่านบททดสอบมาแล้วนับไม่ถ้วนนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการนำคะแนนกลับมาให้ได้นะครับสามหรือหนึ่งถ้าสามโอกาสเข้ารอบสูงนะครับแล้วก็จะเป็นการเตะศรีลังกาตกรอบไปด้วยอันนี้ก็น่าจับตามองว่าจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงครับสำหรับผมขนลุกซู่เลยนะครับเจอหลากหลายประเด็นวันแรกที่ศรีลังกาของไทยเนี่ยถือว่าค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับมาอัปเดตสถานการณ์ของทีมฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีทีมชาติไทยกันหน่อยครับ หลังจากที่ฟอร์มร้อนแรงนะครับอุ่นเครื่องกับอินเดีย แล้วก็ถล่มชนะอินเดียไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับล่าสุดก็ยังลงฝึกซ้อมอยู่ที่ยามาโอกะฮานาสกะอะคาเดมี่ครับ โดยลงซ้อมต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการอุ่นเครื่องแบบปิดอีกหนึ่งเกมการฝึกซ้อมครั้งนี้ครับแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่ลงสนามเป็นตัวจริงแยกฟื้นฟูร่างกายส่วนอีกกลุ่มเนี่ยลงซ้อมทบทวนคอนเซปต์และก็แก้ไขข้อผิดพลาดนะครับก่อนการฝึกซ้อมเนี่ย เอกอรัญพลกองหน้านครปฐมก็บอกว่าดีใจที่ได้โอกาสลงเล่นแล้วก็ตื่นเต้นมากที่ลงเล่นในนามทีมชาติไทยก็ต้องปรับตัวหลายจุดทั้งความเข้าใจเกมกับวิธีการเล่นยังไม่เข้าใจกับเพื่อนมากเท่าไหร่ก็ต้องปรับการเล่นในนามทีมชาติมันแตกต่างจากการเล่นในลีกมากเลยเขาบอกนะครับเพราะว่าในนามทีมชาติมีความกดดันเพื่อนร่วมทีมหลายคนก็พยายามปรับตัวเข้าหากันแล้วก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ได้อย่างเต็มที่ที่สุดนะครับทีมชาติไทยเนี่ยจะมีโปรแกรม เก็บตัวนะครับแล้วก็ลงสนามจนถึงวันที่สิบแปดพฤศจิกายนมีเกมอุ่นเครื่องแบบปิดอีกหนึ่งนัดให้ได้จับตามองนะครับก็มาดูกันแบบยาวๆครับคุณผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชม